แต่ใบสั่งผมเนี่ย อันนี้โดนไม่มีใบขับขี่ครับพี่ แล้วก็นี่คือใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ ใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์
อันนี้ทำไมเราไม่ติดทะเบียนอะน้อง
ไอ้มันรถให้ครับ
ฮะ
รถให้ครับ
หายเมื่อไหร่
ให้เดือนที่แล้วครับ
แล้ว
มันคืออะไร
เพื่ออนาคต
ท้อมครับ
น้ำท่อม
ใช่ไหม
เออ
กิน
ครับ
โอเค
ใช่ป่ะเออ
กินแล้วมันเป็นยังไงน้อง
เออ
มันก็ไม่ได้มีอะไรครับก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็กินจิบๆเอาไม่ได้กินเยอะมากครับ
ฮะ เหรอ อันนี้เราต้มเองหรือซื้อเข้ามา
อ่าต้มครับ
ต้มเอง ผสมอะไรป่ะ4x100อะไรเงี้ยมีป่ะ
ไม่ ได้ใส่ยาครับ
เหรอ
เพราะว่าผม
ชอบอย่างเดียว
กินถ้ากินพวกยามันปวดคอยปวดคอปวดอะไรเพราะเครื่องดื่มผมก็ไม่กินกินไม่ได้ครับ
สารวัตรจราจรเมืองสุพรรณบุรีฮะ ครับยินดีรับใช้ครับผมก็คือว่าเรามา ดูแลความปลอดภัยความเรียบร้อยนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เราได้รับร้องเรียนมานะครับในเรื่องของ จักรยานยนต์นะครับซึ่งรวมกลุ่มกันนะครับแต่ จักรยานยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็รวมกลุ่มกันไปทำความดีนั่นแหละฮะแต่คราวนี้อันไหนที่มันขาดตกบกพร่องหรือผิดพลาดประการใดในเรื่องของอุปกรณ์ส่วนควบของรถจักรยานยนต์นะครับเราก็ได้แนะนำว่ากล่าวตักเตือนไปนะครับแล้วก็อันไหนที่มันผิดจริงๆเนี่ยเราก็จะออกใบสั่งนะครับให้ไปชำระค่าปรับนะครับตามระเบียบตามกฎหมายนะครับด้วยความละมุนละม่อมนะครับ
ฝากเตือนถึงผู้ขับขี่รถนะครับ
ก็ฝากเตือนนะครับน้องๆนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่
ใน
มีลูกเป็นวัยรุ่นนะฮะก็ช่วยๆกันนะครับ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากครอบครัวนะครับองค์กรเล็กๆแต่เป็นองค์กรที่สำคัญนะครับครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับเตือนลูกหลานนะครับ ให้ปฏิบัติตามกฎหมายนะครับจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับพี่น้องประชาชนส่วนรวมนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ